ก็ขอกราบสวัสดีแฟนบอลทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสด ศึกกองสลากพลัสไทยลีก สาม ครับ วันนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่าง Songkhla FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของภูเก็ตอันดามัน เอฟซี ครับ อืมเกมเริ่มครับ เป็นภูเก็ตอันดามันเขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับ บุกจากซ้ายไปขวาส่วน Songkhla FC จะบุกจากขวาไปซ้าย ภูเก็ตจะได้ตั้งแต่ลูก set piece จะโยน ยาวเข้าไปหน้าประตูเลยหรือเปล่า เปิดเข้ามาลูกนี้แล้ว บอลมันเข้า
อดิศักดิ์กานูเอาเลยครับสัญญาณมาเลยครับ ลูกนี้อดิศักดิ์กานูเปิดแล้วบอลถึงมงแล้วชนแล้วก็หนึ่งศูนย์เลยครับผมโอ้โห เอ้ากรรมการบอกไม่ได้ครับโอ้
โอ้
โอ้ไปไป
โห
ไปไปฟาวพวกสามประตูก่อนเลยพีละพัฒน์คืนมาอดิศักดิ์กานูครับ อดิศักดิ์กานูยังชี้อยู่จ่ายให้ใกล้ๆที่จีราดครับจีราดให้นพรุษนพรุษคืนจีราดครับ จีราดยังพาบอลอยู่ครับแล้วจีราดยิงเลยครับแล้วบอลพุ่งลูกนี้โอ้โหได้เซฟเหมือนกันเลยครับชูเกียรติฉิมวงครับ
โอ้
ให้อับดุลฮาฟิดครับ ไปซ้ายลูกนี้สวยเลยครับมีพื้นที่เอาเลยครับณัฐกิจอินเสาครับได้ปาดแล้วได้ยิงโดยทันพิสิทธิ์ก็ไม่ดีเลยครับเอาเลยครับ ผู้ตัดสิน ให้สัญญาณเลยครับ ไอสักกานูลูกนี้เปิดบอลลอยโด่งไปเลยครับได้มงแล้วก็หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหโดยยุทธพงศ์ศรีละครครับ
โอ้โห
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับที่ Songkhla FC ขึ้นนำเลยครับ
สุด
หนึ่งศูนย์ครับ Songkhla FC ขึ้นนำโดยยุทธพงศ์ศรีละครครับ
สุดยอดครับยุทธพงศ์ศรีละครแหมแล้วมาได้ประตูขึ้นนำในช่วงท้ายครึ่งแรกแบบนี้ก็ปลดล็อกของทางด้าน Songkhla FC แล้วครับ
ไอ้ลูกนี้ต้องคืนหลังไปก่อนครับมีเสียนาดมาเบียดอยู่แล้วโยนโด่งเลยลูกนี้ครับทางภูเก็ตโอ้ลูกนี้เอาเลยครับยอดวงได้ยิงโอ้แต่ยังยอดเยี่ยมไม่เท่าสันติภาพเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ยอดวงนี่ได้ยิงเต็มข้อเลยครับที่ปัตตภี ให้มา ลงไตรวุฒิครับไตรวุฒิยกสวยเลยครับลูกนี้ครับเราจะพยายามปาดไตรวุฒิได้ยิงบอลชนเสาโอ้โหเราได้ซ้ำแล้วโอ้โหตีเสมอหนึ่งหนึ่งเลยครับทางภูเก็ตอันดามันครับโอ้โหทีเด็ดจริงๆครับ โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
เป็นหมายเลขสิบสี่นะครับ
ใช่ครับเป็นทางชูชาติบุตรพรหมครับแหมตีเสมอกับภูเก็ตอันดามันในช่วงท้ายเกมครับ
ชูชาติบุตรพรหมครับ กานูครับคืนบอลมายุทธพงศ์ศรีละครครับ ให้ขวามานัสรีครับ นัสรีให้มาตรงนี้ถึงออสการ์ด้วยครับออสการ์แตะโลกนี้โดนแล้วเวอร์สินบอกไม่จุดโทษโอ้โหเหลือเชื่อครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
เหลือเชื่อครับ
โห
บอลมาเข้าทางโนโต้ครับ โนโต้ให้มาตรงนี้ที่อับดุลฮาฟิดครับอับดุลฮาฟิดให้ณัฐกิจ ณัฐกิจยังไม่เปิดครับณัฐกิจให้อับดุลฮาฟิดอับดุลฮาฟิดจะจ่าย